วันหยุดต่อเนื่องยาวนานนะคะ วันนี้เราจะพามาชมถนนข้าวสารนะคะ มาดูกันว่าข้าวสารในวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่อเนื่องติดติดกันหลาย ๆ วันนะคะ เรามาดูบรรยากาศที่ถนนข้าวสารจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีนักท่องเที่ยวจากทั่วยุโรปนะคะ ได้เดินทางมาที่สถานที่แห่งนี้ ซึ่งถนนข้าวสารนะคะเป็นสีสันที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะคะ ขณะนี้ยังไม่ถึงเวลาที่ค่ำมากนะคะ ฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่เป็นนักท่องราตรีนะคะ ในยามค่ำคืน ก็จะยังไม่มาที่ข้าวสารกันเท่าที่ควรนะคะ เพื่อนๆชมบรรยากาศของข้าวสารนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ที่นี่จะเป็นสตรีทฟู้ดที่ขึ้นชื่อมากๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาหารไทย ราคาไม่แพงค่ะเพื่อนๆแนะนำให้มาเที่ยวนะคะ ถ้ามีเวลาข้าวสารนี่คือเป็นแหล่งบันเทิงของคนกรุงเทพนะคะ นี่คือสตรีทฟู้ดนะคะ ที่มีอาหารไทยที่ขึ้นชื่อหลากหลายเมนูมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยหรือต้มยำนะคะ
Talk about it, how you broke my heart. If I stay.